Juve, storia di un grande amore, bianco che abbraccia il nero, il coro che si alza davvero, solo per te.
ขอกราบสวัสดีท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผมโชกุนวันนี้เราอยู่ในช่อง GSZtoys Game นะครับผมนะวันนี้ผมจะมารีวิวนี่เลย เพื่อนผมส่งมารีวิว ให้ดูทันแคปไปนะครับ ที่อยู่เพื่อนผม กับผม นะผมสั่งลงบ้านเพื่อนแล้วเพื่อนมันเพิ่งส่งมา สั่งมานานแล้วล่ะครับ แต่มันลงไปลงบ้านเพื่อน มาเรามาแกะกันเลย ครับ มุมกล้องอาจจะแปลกๆหน่อยนะครับ เพราะผมอยู่บ้านนะผมเอาขาตั้งกล้องมานะครับผมเพราะขาตั้งกล้องผมอยู่ที่หอ ขาตั้งกล้องผมอยู่ที่หอนะครับอันนี้ผมมาอยู่บ้านแม่นะครับบ้านแม่กับบ้านพ่อ และผมลืมเอาขาตั้งกล้องมานะครับผมก็เลยต้องหาอะไรมาตั้งแทนนะครับ มา นี่เลยกล้องทาจีเพื่อนผมทิ้งไปแล้วไอ้ นี่ก็เป็นทาจีครับผม ผมสั่งลงบ้านเพื่อนแล้วเพื่อนมันส่งมาครับแค่นั้นแหละ นะ เอามาตัดเลย ผมรู้ว่าทุกคนชอบเล่นเนี่ย ไอ้ที่การกระแทกเนี่ย มีดไฮเทคกูอยู่นู่นมีดโคตรไฮเทคเลย ก็เป็นทาจิคาเสะเดี๋ยวส่งโปเกมอนของกูมาด้วยเหรอ ก็เป็นทาจิภาค นะ ลงไปโปเกมอนไม่เกี่ยว นี่ครับผมไม่เห็นฉากหลังนี่เลยลง ผมอยู่ร้านแม่ บนโปเกมอนครับถ้าใครอยากให้ผมรีวิวโปเกมอนก็คอมเมนต์มา EP หน้าครับเดี๋ยวผมจะรีวิวให้เพื่อนมันส่งมาให้ทำไมวะผมมี2กล่องแล้ว มาวางมาเป็น background โปเกมอน ไม่เกี่ยวนี่ไม่เกี่ยววางมาไว้เฉยๆ นะครับ ก็จะมีนี่เลย เป็นทาจิภาควีครับต้องโฟกัสไหม มันแสงตรงนี้มันจ้า ไปหน่อยครับ ตรงนี้หน่อยวะ ก็เป็นทาจิภาควีนะครับผมตัวนี้คือ Drago X นะครับผม เป็นทาจิภาควี เอ้ยค่ะถูกแล้วภาควี อันนี้เป็น มังกรหิวโหย กิก้าเล็กนะครับผม นี่ ภาควี นี่ก็ชาเวตเรดเดอร์นะครับผม อย่างนี้เลย นี่เป็น ผมลืมบอกตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นครับผมไม่มีสติ๊กเกอร์ นี่ก็เป็นมังกรหิวโหยเมกาทีเร็กซ์นะครับผม เพื่อนมันใส่กล่องเพื่อนมันใส่ซองคุมบัดดี้มาให้ อันนี้เป็น อาร์ชเบิร์ดนะครับผมอาร์ชเบิร์ด เป็นที่รอสติ๊กเกอร์ นี่เป็นชาเวตครับชาเวตคิง อันนี้เป็นซูมหลังกล่องนะครับผมนะมังกร ตัวเดิมครับแต่เป็นนี่มีตัวอักษร นะ นี่คือโซนิก โนอาครับผมโซนิกโนอา ผมอาจจะพูดชื่อ มังกรจู่โจมไบรท์ท็อปนะครับผม มังกรเล็บดุร้ายลาซาทีเร็กนะครับผม อันนี้ตัวเดิม นี่ก็ตัวเดิม อันนี้เป็น Critical Trigger ครับชาเวตอริเซอร์ นี่ ให้ดู background ด้วยดีกว่าโอ้มันจะได้ลงลื่น วันนี้ก็เป็นตัวเดิมครับเป็น Critical Trigger ตัวนี้เลย นี่ก็ตัวเดิมครับ เป็น Heal Trigger ครับชาเวตชาแมนครับผมตัวนี้ผมเคยใช้เล่นไปแล้วครับ นี่ก็ตัวเดิม นี่คือจอมเผด็จการ ดีทีเร็กนะครับผม ถ้าอ่านผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ไม่หรอก บ้ามันเบือนี่ตัวเดิม นี่จอมเผด็จการ เดดเร็กนะครับผม ถ้าภาพไม่ชัดก็ต้องขออภัยครับแสงมันจ้าจนเกิดแสงนี้ ผมใช้แสงธรรมชาติ ตอนแรกผมจะไปถ่ายข้างนอกแต่เสียงมันรบกวนเยอะครับก็เลยไม่ได้ถ่าย ต่อไปชาเวตเรดเดอร์ครับผม ต่อไปก็เป็นมังกรบินสกายพลูเทราครับผม ไปเดิมไปเดิม อันนี้เป็น Critical Trigger ครับ Black Cannon Tiger ครับผม
2,000 years later.
โอเคครับผมคัดมาแล้วครับอันนี้คือที่รีวิวไปแล้วนะครับผม แล้วผมจะให้ดูอันนี้เป็นการ์ดที่ Imagination Gift L S L นะครับ อันนี้ตอนผม รีวิว รีวิวคางเยโร่ก็มีครับแต่เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับนะ นี่เป็นแบบของ ทาจิครับผม มันจะไม่เหมือนกันแต่ละแคนครับผมนะ นี่ก็เหมือนกัน แปลว่าเพื่อนจัดไอ้ที่ใส่ซองนี่คือจัดมาเลย อันนี้ก็เป็นตัวที่มันไม่ได้ใส่ซองนะครับผมที่เพื่อนไม่ใส่ให้ ก็เป็นมังกรปืนใหญ่ราชันกาเทโกนะครับผม ผมจะไม่อ่าน skill นะไม่เสียเวลา อ่านแค่ชื่อพอ แอเทมเมมมอสนะครับ มังกร คมดาบเลฟิสเตโกนะครับผม อันนี้ก็เป็น PG ครับผม เกรด1มังกรที่มั่นโรบัสท็อปนะครับผม อันนี้ก็อาซิตูพูเทราโพชิโพชูริกนะครับผมตัวนี้เลย นี่เป็นมังกรยิงปืนใหญ่สเลตอังคิโลนะครับผม นี่เป็นฝูงมังกรไทนีเร็กนะครับผมเป็น trigger ใหม่ของภาคนี้คือ trigger front นะครับผม trigger front อันนี้ก็ trigger front เหมือนกันครับ มังกรพืชบรูโตซอรัสนะครับ trigger front เหมือนกันเลย อันนี้เป็นตัวเริ่มต้นอีกตัวหนึ่งครับผม นะ คือ Drago X นะครับ นี่จีบีน้อย อันนี้คือไม่ใช่ deck ของไม่ใช่อยู่ใน clan ของทาจิคาเซนะครับ เป็นของ clan ที่เพื่อนใส่มาให้ทำไมก็ไม่รู้ หรือมันมีในกล่องก็ไม่รู้นะครับ เพราะกล่องเพื่อนไม่ก็เอาทิ้งไปแล้ว ตัวนี้เป็น clan โนวานะครับ คือ Maximum Chiser นะครับผม จาก clan โนวา กับ clan Oracle Think Tank นะครับผม Miracle Kid นะครับผม โอเคครับก็จบกันไปแล้วครับสำหรับรีวิว การ์ดทาจิคา แวนการ์ด clan ทาจิคาเสะนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบอย่าลืมจะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่นะครับ และที่สำคัญนะครับ อย่าลืมติดตามช่องผมตามนี้เลย นะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง